は星の影に
上を向いて歩こう。涙がこぼれないように。
泣きながら
ส่งไป
歩く
ส่งไป
一人ぼっちの夜
ส่งไปส่งเสียงไป
一人ぼ
ぼっちの
っちの夜。
ส่งให้ถึงเขาลูก
夜
อย่ากระซิบ
人
มาฮะลูกจ๋า
จบเพลง
ถ้าเราจะให้กำลังใครเนี่ยเราต้องให้กำลังเสียงเรา ถ้าแบบฮีโตเนี่ยมันจะให้กำลังใจใครได้มันต้องว่าเฮ้ยมาลุกขึ้นมาสู้กันเนี่ยนะสู้โลกถ้าสู้ลุกขึ้นมาสู้โลกมันไม่ใช่หรอกเพราะฉะนั้นเนี่ย energy ที่เราต้องใช้ก็คือเสียง ฮะแต่นี้เสียงเนี่ยใช้ตัวขยับเสียงออกมาเนี่ย
人。
ฮะแต่นี้หนูต้องให้มันไปพุ่งไปไกลลูกถ้ามันมาดูอยู่ตรงไม้เนี่ยนะมันไม่ใช่เลยลูก แล้วหนูจะทำละครเพลงหรือหนูจะเล่นอะไรรุ่นใหญ่ๆอย่างนั้นไม่ได้เลย เพราะว่าหนูร้องอยู่แค่ ละครเพลงก็ร้องมานอนเลย เข้าใจป่ะเราจะร้องตรงนี้ก็ได้เบาๆอย่างนี้กระซิบแค่กระซิบก็เสียงดังแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันมีพลังลูกในการร้องเพลงแล้วหนูพวกหนูใช้มือมันไม่ใช่ พลังมันอยู่ที่เสียงลูกไม่ใช่อยู่ที่มือ นะคะแล้วนี่หนูเป็นธรรมชาติละ พอหนูนั่นออกมามือหนูก็ธรรมชาติแล้วดูดีดี นะคะพอมันเริ่มเป็นอย่างนี้แล้วมันไม่ใช่ละเริ่มดูดีละเพราะฉะนั้นหนูจะไปห่วงมือเพราะเสียงหนูมัน project ได้ นะแล้วเพราะมากเวลา project เพียงแต่เราต้องรู้จักใช้ไมค์อ่ะเพราะถ้ามันเจิบเราต้องเอาลงมานิดนึงอย่าไปจ่ออยู่ว่าคนหูจะแตกต้องนึกถึงความเพราะของมันด้วยถ้าเราจะพลังมากเนี่ยยิ่งต้องให้เห็นหน้าเห็นตาว่าเห็นพลังถ้าอย่างนี้มันจะไม่เห็นพลัง อย่างเงี้ยเบาลงมาแล้วก็ ถ้าเบาหน่อยก็ค่อยขึ้นไปนะคะโอเคเอาใหม่หนูร้องเอาไปยืนให้สุดๆเลย ให้พลังแก่กัน นะฮะให้พลังแก่กันให้สองคนให้แต่ละคนตื่น ตื่นส่งเสียงไปแล้วก็ส่งเสียงไปให้ตัวช่วยส่งเสียงไป อ่ะเปิดมา เปิดให้ดังเลยแล้วหนูร้องแข่งกับ นั้นแล้วหนูไม่ต้องถือไม้นะลูก ปล่อยมือก่อน relax ยืนให้นิ่ง
上を向い
ครูเคยเป็นคนปากตาไคร้ผู้คนไม่